สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับบูมแล้วก็น้องบัมมี่อีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่คลอง 6 ธัญบุรีค่ะ กับร้านเฉินหลงแบตเตอรี่ เป็นอีกหนึ่งร้านค่ะ ที่ได้เข้าร่วม GS Retailer Club และวันนี้เราจะมามอบของรางวัล เพราะว่าทางร้านได้มีการลงทะเบียนแล้วก็สะสมแต้ม ยิ่งทำยิ่งได้สะสมง่ายแลกได้ทันทีไปเลยไปมอบของรางวัลกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่เฉินนะคะ เจ้าของร้านเฉินหลงแบตเตอรี่ พี่เฉินเปิดร้านแบตเตอรี่เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
7 ปีแล้วครับปีนี้
7 ปีแล้ว
ครับผม
แล้วได้เข้าร่วมเป็น GS Retailer Club เนี่ยนานหรือยังคะ
ก็เข้าร่วมตั้งแต่ที่มีโครงการเลยครับผม
พอเรา
ประมาณ1 ปีครับ
หลังจากที่เราได้เข้าร่วม GS Retailer Club แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
พัฒนาเรื่องการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับรถแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ
เรามีขั้นตอนหรือว่ามีวิธีในการเก็บข้อมูลลูกค้าหรือว่าการเก็บคะแนนยังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้ง่ายมากเลยครับผมก็คือว่าเราให้ลูกน้องเนี่ยเก็บข้อมูลที่เราต้องการใช้อะครับมาแล้วก็ส่งมาไว้ในไลน์ แล้วใน1 วันเราก็จะคีย์ให้ลูกค้าทีเดียวพร้อมกันหมดเลย
1 ปีที่ผ่านมาเรามีเอาไปแลกอะไรบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบัตรโลตัสนะครับที่ว่า แลกแล้วก็ได้ใช้
ขอบคุณพี่เฉินมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
GS Retailer การสะสมคะแนนง่ายนิดเดียว ยิ่งทำยิ่งได้สะสมง่ายแลกได้ทันทีค่ะ แล้วเจอกันนะคะว่า ครั้งหน้าจะไปที่ไหนไปมอบของรางวัลให้กับร้านไหนติดตามกันได้เลย แล้วเจอกันค่ะ